ที่เป็นไง
แต่พี่ไมค์แกก็เอาฮาเอาฮาเข้าแรกนะ
เอ้า
เนี่ยเขาก็คุยกัน เขาเขาก็รู้ทางเนี้ย
มานาเออมา สวัสดีครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว
เออ พี่สุภชัย
พี่ทานข้าวยัง
อ่าแน่มาแล้ว
ผมถามจริงพี่สุภชัยทานข้าวหรือเปล่าเนี่ยกลางวันเนี่ย
ทาน
ทานเหรอ
ทาน
นึกว่าพี่สุภชัยไม่ทานข้าว
เราจะไปทานข้าวไหน
ก็เห็นแบบ ส่งเข้ามาทีตั้งห้าหกเครื่องก็นึกว่าพี่พี่สุภชัยไม่ยอมทานข้าวไง
อ๋
ทานทานทาน
กลัวเป็นห่วงสุขภาพ
อ ทานก็นี่แหละคืออาหารใจเขา
อ๋
นี่
เออ
อ
ที่เขาตามดูอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เพิ่มพูนพละกำลัง
ใช่
อิ่มไหม
อือฮึ
เพิ่มพลังหยาง
พอเป็นกระใสพอเป็นกระใส
อิ่ม อิ่มจัดๆอ่ะ
กินจัดจัด
อือฮึ อืม อ่ะเข้าสู่รายการได้เลยไม่ต้องเทสเพราะรู้ว่าชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วมั่นใจในคุณภาพของไมโครโฟน
ครับ
แน่ตั้งแต่เมื่อวานนะไปวัด ยิ่งเป็นแบบว่ามีทาง
มีทาง
ที่ใช่ทางที่ใช่เดี๋ยวค่อยเล่าอ่ะพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
มีทางที่
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
สวัสดีครับ
เมื่อวาน
ครับสวัสดีครับ
ที่ เราตามท่านอาจารย์ไปนะเป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่ามี
เวลา
เวลาหลังจากที่ออนไลน์
แล้วก็ทัน อืม
เราแวกเราแวก
ระแวกนั้นถ้าเอาออนไลน์เสร็จอาจารย์อะออนไลน์คือตรวจฮวงจุ้ย
อืม
ใช่
ให้ลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็ไปทำบุญ
เดินทางไป
ใช่เดินทางไป
แล้วขณะเดียวกัน บ้านเป้าหมายที่เราไปตรวจฮวงจุ้ย
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับ
ใกล้มาก
วัดที่ท่านอาจารย์จะไป
เราก็มีโอกาส
เราก็มีโอกาส
ที่จะได้ไปถ่ายทำรายการใช่
ตามท่านไปด้วย
ครับ
เมื่อเช้าเออเมื่อเช้าเห็นแล้วฮวงจุ้ยรับอรุณก็พระ ท่านอ่าท่านชื่ออะไรปฏิภาณโสพลนะ พระท่านมีชื่อ
ครับ
ชื่อชื่อทางทาง ทางสงฆ์อ่าท่านก็
อืม
เล่าเล่าถึงประวัติของวัด
ครับ
ซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็ที่สำคัญนะชอบที่ เดี๋ยวนี้นะเราเพิ่งจะรู้ ว่าเออวัดหลายๆวัดเนี่ยเขาก็โกอินเตอร์ด้วยเพราะเขามี เหมือนกับ
ไปเผยแผ่
อ่าใช่ไหม
ต่างประเทศ
องค์องค์เลขาท่านใช่ไหมเมื่อวานที่ไป
ครับเยอรมัน
เยอรมัน
เยอรมัน
ยี่สิบห้าปี
เออเพราะฉะนั้นหนังสือถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปทำบุญนะที่วัดโอรสาราม เขาเอ่อท่านจะมีเหมือนกับหนังสือธรรมะ
ครับ
เปิดมาด้านซ้ายเป็นภาษาไทยด้านขวาเป็นภาษาอังกฤษอ่าวัดโอรสาราม
อยู่ที่ไหน
โอรสาราม Temple
เขต
จอมทอง
เขตจอมทอง
ชอมทอง
วัดนี้เป็นวัดพระอารามหลวง
ค่ะ
สร้างมาตั้งแต่สมัย
It's the main temple เอาพูดสิสมัย
รัชกาลที่สาม
รัชกาลที่สามรามาธี
เออรัชกาลที่สอง
period
เฮ้ย
อืม
รัชกาลที่สองอะพี่
สาม อ่านมาแล้ว
เหรอ
รามาธี period
เพราะว่าเห็นฟังท่านก็บอกว่า
อืม
รัชกาลที่สามเนี่ยสร้างถวายพ่อเสด็จพ่อรัชกาลที่สอง
สร้าง ให้ให้
เป็นลูกไง
อืม
ตัวเองเป็นท่านเป็นลูกรัชกาลที่สาม
ใช่ตอนตอนนั้นท่านยังไม่ขึ้นไง
ถ้าท่านสร้างตั้งแต่ท่านเป็น
อ่าฮะ
ราชโอรส
พระโอรสอยู่
อ่า
อ่า
แต่ในก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่สอง
อืม
grandson
ทีนี้รัชกาลที่สองท่านก็เลยประทานนามวัด
พระราชทาน
อือฮึ
เอ่อชื่อวัด
ว่าเป็นวัดราชโอรสก็
อืม
หมายถึงลูกชายสร้างให้
คือ อืม
อ่า
อืม
he gave this temple
นี่
for his
อันนี้เจ
son
สไตล์สไตล์วัดเป็นยังไงสไตล์วัดเป็นยังไง
เป็นสไตล์ประยุกต์
โอ้ย
ครับ
เอาสถาปัตยกรรม
ครับ
ของจีน
ครับ
กับของไทย
อืม
อ่า Chinese design and Thai design
ดี
together
อืม
นี่เขาเขียนไว้อย่างนี้จริงๆ ฉันไปอ่านมาเมื่อคืนอ่านเพลินมากเลยไทยภาษาอังกฤษไทยภาษาอังกฤษ
เออ
ซึ่งต้องการให้ทั้งชาวต่างชาติก็ได้รู้
ครับ ใช่
แล้วคนไทยเองก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
ใช่
อืม เขาเรื่องเลย เราก็ไปเจอ รูปนี้มา ซึ่ง เหมือนกับหลักฮวงจุ้ย วันนี้ลุงเราพูดถึงเรื่องต้นไม้มาเยอะแล้ว
ครับ
แล้วลุงเคยบอกว่าไม่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ ในบริเวณบ้าน the area of your home ทำไม
Why?
Why do you see this picture?
อ๋อ
นี่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงอธิบาย
นี่นี่นี่คืออะไร
รากต้นไม้
อ๋อนึกว่า
เนี่ยคือพื้นเนี่ยคือพื้นเนี่ยคือพื้น
อืม
อ่าคือพื้นแล้วทุกคนเคยได้ยินว่าที่เขาบอกว่า เอ่อ คนคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเอาอีกแล้วเข้าเรื่องนี้อ่ะไปวัดไปวัด คนที่เขาเสียชีวิตไปอ่ะบางทีอ่ะเขาจะยังไม่รู้ตัว
ครับ
หายไปเท่าไหร่พอพอตายออกจากร่างปุ๊บ
ศูนย์จุดสอง
จุดสองสองกรัม
ศูนย์จุดสองกรัม เขาก็จะลอยไปเรื่อยๆแล้วแล้วแล้วมวลของสสารพวกนี้จะเป็นการลอยตรง
เขามีทฤษฎีตรงเหรอ
เฮ้ยเฮี้ยนว่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นทฤษฎีตรงเหรอ
ทีม ทีมทีมเช็ค
รอยตรง หมายถึง
เออ
สสารเนี้ยลอยตรงและลอยเลียบ
ครับ
คือเขาอ่าอ่าอ่า เหมือนที่ท่านอาจารย์เคยใช้วิชาเหมาซาน
ครับ
เวลาที่ตอนที่อยู่ที่ ทางจีนใช่ไหมสมัยก่อนเล่าให้ฟังว่าเขาขนศพเนี่ย
ครับ
ขนร่างแล้วกันอ่ะใช้คำนี้ เขาไม่มี พาหนะ ที่จะต้องมาขนร่างใส่ลงแล้วก็เอารถขนมาเพราะฉะนั้นตกกลางคืนเขาก็จะไปวิชัยใช้วิชาเหมาซานให้ศพ
เดินเอง
ให้ร่าง
เดินไปเอง
ไปเองทีนี้การเดินเนี่ยคือตองตอง
เดินเอง
ตองคือแข็ง
ขยิง
ไม่ไม่มองไม่เห็นเนี่ยเอาคุณคุณยืนแล้วทำให้ดูอีกทีดิ
ไงตัวแข็ง
อ๋อ
ตัวแข็งไง
อ่า
ตัวแข็งเขาเดินไม่ได้ยกขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้วิธีกระโดด
ต้องกระโดด กระโดดอย่างเดียว
กระโดดกระโดด
อืม
อืม
กระโดดตัวแข็ง
อืม
อ่ะแล้วก็ไปข้างหน้าอย่างเดียวกระโดดกันไปเป็นเป็นแถว
อืม ทีม
อ่า
เออแล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราเคยได้ยินปู่ย่าตายายเราชอบพูดว่าบางทีคนที่เขาอะ จากโลกนี้ไปแล้วเขาจะรู้ตัวว่าเขาได้ไปแล้ว
อืม
จากพวกเราอะ สามวันให้หลัง
ครับ
สามวันให้หลังจากที่เขา
เขาหลุดออกจากร่างไปแล้ว
เสียชีวิต
คือเขาไปท่องเที่ยวแล้วสามวัน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เขาถึงรู้ไว้ว่าอ้าว
คือคาดคาดว่า ช่วงอะไรนะห้วงเวลาของสสารนั้นกับบนโลกอ่ะมันต่างกันบางทีเขาไปแวบเดียวมันอาจจะเท่ากับสามวันโดยการคำนวณ
เขาคิดว่าไปแวบเดียวแต่กลับมาทำไมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่แต่ว่าเขาจะมารู้ ว่าเขา
แน่นอน
ได้ตายไปแล้วอ่ะก็คือเขาสะดุดรากไม้
เมื่อ อืม
อืม
เข้าใจคำว่าสะดุดรากไม้เคยได้ยินป่ะเคยได้ยินป่ะแล้วว่าทำไมต้องสะดุดรากไม้งงมากเลยแล้วมันจะไปสะดุดรากไม้ยังไงพอดิฉันเจอภาพนี้เข้าไป
อืม ดิฉันได้สะดุดเลย
ฉันก็สะดุดเหมือนกัน
เอาไปเดินสะดุดนะเว้ยแตงขนาดเราเป็นคนที่ยกขาได้ธรรมดา
เออเออ เออ
หน้ายังเกือบคว่ำอ่ะ นี่คือสาเหตุว่าเหตุใดถึงไม่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ในบริเวณบ้าน
ใช่ถ้าที่เราไม่ใหญ่พอ
ถูกอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนดีก็เข้าเรื่องฮวงจุ้ยวันนี้เลยที่เคยพยายามเตือนเรื่องรากแทงฐานอะไรก็แล้วแต่เอาลุง
มาก
start
ๆวันนี้ alert มาก
วันนี้
ตื่นแต่เช้า
เออวันนี้ผมรู้สึกว่าคุณมัน active เกินเหตุ
กินข้าวเต็มที่
กิน
เออ
โอ
โอเลี้ยง
หรือว่าเมื่อ้คืนเมื่อวานคุณไปวัดมามากหรือเปล่า
สุดยอดเลย
ไปวัดมาแล้วตื่นแต่เช้าแล้วกินโอเลี้ยงกินข้าว
อ๋อ
โอ้โ
มาแล้ว
โอเคโอเคคุณก็จะเห็นภาพแหละ
ห
เออ
ท่านทั้งหลายก็จะเห็นภาพว่าเห็นไหมว่าที่โคนต้นไม้เนี่ยจะเห็นรากมีทั้งแบบเล็กใหญ่เนี่ยกระจายออกไปทั่วเลย
อืม
อืม
นี่เฉพาะที่เห็นอยู่บนพื้นดินพื้นผิวที่เรามองเห็นนะ
ใช่
อืม
ยังออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะ
โอ้โห
คราวนี้ถ้าคุณลองคิดดูสิว่าส่วนที่อยู่
น่ากลัวมากอ่ะ อืม
ใต้ใต้พื้น
ใต้ต้นไม้เองที่หยั่งลึกลงไปอีกอะ
อืม
แล้วแผ่ขยายไปอีกอะ อันนี้เราไม่มีทางรู้ได้เลยถูกไหม
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้น ในทางฮวงจุ้ยถึงได้แนะนำว่าเราไม่ควรปลูกต้นไม้ใหญ่ใดๆไว้เลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่เราบางคนบอกเออ
ที่ราก
เมื่อเรามีบ้านมีที่แล้ว
ใช่
เราควรปลูกไม้มงคลนะตามวิชาโหราศาสตร์นะว่าไม้มงคลชนิดนี้ต้องอยู่ทิศนี้ที่เนี้ย
เออ อ่า ครับ
ถ้าบ้านเราไม่ได้แบบใหญ่โตจริงที่คุณตาโตบอกมีแบบสี่ไร่ห้าไร่นะมีบริเวณรอบบ้านที่ห่างห่างจากบ้านออกไปเนี่ย เกินห้าสิบเมตรนะผมบอกเลยนะต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้องห่างจากตัวบ้านออกไปเนี่ยรอบด้านเลยห้าสิบเมตร
อืม
นะฮะไม่งั้นเนี่ยรากต้นไม้เนี่ย
แทงบ้านแน่
โอ้โหไปแบบ
อืม
เกินอีกอะเกินระยะ สามสิบสี่สิบ เมตรเลยแหละอันนี้จะทำให้บ้านเรามีปัญหาได้ถึงสร้างบ้านฮวงจุ้ยแข็งแกร่งแค่ไหนพอเจอรากต้นไม้เท่านั้นแหละบางครั้งก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งต้องระมัดระวังนะฮะย้ำเลยนะฮะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ย ต้องอยู่ห่างจาก ทุกทิศทุกทางของบ้านออกไปเนี่ย ไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตรนะฮะ
อืม
ถึงจะปลอดภัยนะครับ
อืม พระลุงลองคิดดูภาพที่จะโตมาให้เนี่ย นอกจากแบบจะแทงข้างล่างแล้วไปไหนไม่ไม่ได้แล้วไงคือเต็มที่แล้วอะ ก็ปูดขึ้นข้างบน
อืม
นูนขึ้นมาเลย
มันดันดินขึ้นมา
โห แล้วลุงรู้ไหม ลุงกลับก่อนเพราะว่าตามท่านอาจารย์ไปอีกบ้านหนึ่ง
อีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่ง
ครับ
อีกอีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่ง
ตอนที่ตาโตยังจัดรายการอยู่อ่ะมันมีรถของคนที่มาวัดอ่ะ
ครับ
เขาก็ขับแล้วเขาอะเหมือนกับประมาณว่าลืมลืมดูลืมดูข้างล่างขับ มาคล่อม
เข้าไปในพื้นที่
เข้าไปในพื้นที่โดนลากไม้อ่ะ
อืม
ขูดอ่ะได้ยินเสียงแบบ โอ้โห แล้วยังพยายามจะไปกระทั่งลงมา
อืม
ถึงได้รู้ว่า
คือ
ติด
ถึงได้รู้ว่าตัวเองอ่ะสะดุดลากไม้
รากไม้เกี่ยวข้างใต้ท้องรถ
ลากไม้เกี่ยวไม่พอแล้วมันมีหินด้วยไง
อืม
หินก็โดนเกี่ยวเข้าไปด้วย
แล้วก็งัดขึ้นมา
งัดขึ้นไปใต้ท้องรถเลยจ้าคราวนี้ก็ท่าทางจะอยู่ยาวๆ
อืม
โอ้
ต้องเรียกรถมายกอย่างเดียว
ใช่ อ่ะนี่แหละคือเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังว่าอ๋อทำไมเหตุผลของปรมาจารย์ฮวงจุ้ยท่านถึงได้ระบุไว้
ครับ
เยี่ยงนี้
ได้
ครับ
นี่เอง something like that
โอเค
มาต่อ อ่ะ the next
อ่ะพี่นัน ไปไม่ถูกเลยนะ
ไม่ทุกคนคะ นอกจากตอนนี้ iPhone ของตาโตแล้วมันพาฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนี่นะคะ
ตัวตาโตเอง
ดีนะสิริมันไม่วงมากขึ้นมาอีกนะ
<laughs> มันฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
คุณพูดอะไรคะ ดิฉันไม่เข้าใจอย่างนี้ต้องพูดภาษาอังกฤษกับมันเนี่ยแล้วยังจะได้หนังสือภาษาอังกฤษเมื่อวานนะจากท่าน
เออ ใช่
ปฏิภาณโสพลอีก
ครับ
ปราดเปรื่องเลยให้ปราดเปรื่อง
เออไปกันใหญ่
เป็นบัณฑิตเลย
You know me a little bit go
อ่าเมื่อเป็น
เออ
a little bit go ปุ๊บก็มาคุยเรื่องนี้เลย
อ่าฮะ
หากต้องการที่จะมีความจำและเรียนรู้ได้ดี
อืม
อ่าฮะ
หรือแม้แต่สามารถสอบผ่านในวิชาใดวิชาหนึ่งได้เป็นอย่างดี
อืม
เราสามารถทำเคล็ดช่วยได้ ด้วยการนำเอากระจกแผ่นกลมเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้ว
อ๋อฮะ
มาติดเอาไว้ที่หน้าปกหนังสือด้านใน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอ่ะคุณคุณยกตัวอย่างคุณคุณมีหนังสือไหมเอาเอาหนังสือเล่ม
นี่นี่
เอาเนี้ยอ่ะ
นี้ก็ได้อ่าอ่าอ่า
ไม่เจอแล้วไม่เจอ
อ่ะ
คือคุณเอากระจกมาเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่ปกหนังสือ
ค่ะเปิดมา
ด้านหน้า
จ้า
ติดตรงนี้
กลมๆสองนิ้ว
สองนิ้ว
อ่า
บางๆมันก็จะแค่นี้เอง
อ่า อ่าแล้วก็ปก
ปกหลังเปิดมา
ปกหลัง นี่อีกติดไว้อ่า
ค่ะติดตรงนี้ แล้วพอเวลาพอปิดหนังสือมันเหมือนมันก็จะมองสะท้อนกัน
อืม
ใช่
โอ้
เขาเรียกว่าเคสนี้จะช่วยขยายความจำ และความรู้ความเข้าใจนี่เพิ่มมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัววิธีการติดคือหันด้านกระจกเงาเข้าด้านในหนังสือ
ค่ะ
หมายความว่าไอ้กระจกที่เราส่องหน้าเนี่ย
อ่าฮะ เงา
เงาต้องอยู่ตรงเนี่ยเรามันต้องส่องเข้าไปหาตัวหนังสือตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ่
อ่าฮะ
เอ
า
อ
อ่าอ่า
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้เป็นกระจกอ่ะเหมือนนี่เป็นกระจก คุณต้องติดแบบนี้ให้กระจกให้ภาพเนี้ยส่องเข้าหาหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะนี่กระจกนะคะนี่กระจก is is the mirror mirror เอ่
อ่าค่ะ I said mirror mirror โอเค
อ is the mirror is mirror side โอเค
yes โอเค
อ่าแปะเข้าไป
นะคะแล้วก็
เออ
ค่ะ
แปะเข้าไปก็เท่ากับไปขยายหนังสืออ่า
ปิด อ่า
ด้านหน้าแล้วก็ต้องมีด้านหลังอันหนึ่ง
ค่ะ ด้านหลังอีกอันนึงอ่าด้านหลังเปิดเปิดด้านหลังมา
อ่าด้านหลังอันหนึ่ง อ่า
ด้านหลังมาก็เอาอันนี้แปะด้านเงาเนี่ยนะคะแปะเข้าไป
อ่าเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้ ปาดแล้วก็ปิด
เท่ากับว่าไอ้ด้านเงานี่คือข้ยายเข้าไปในตัวหนังสือขยายความรู้ให้เราอ่า
โอ
เออ
เออใช่
เพราะช่วงเนี้ยน้องๆกำลังสอบเลยนะ
อื
สอบอะไรจินเน็ตอะไรกันอยู่อ่ะสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอยู่
ม
ครับ
โห
นะแล้วเราก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ย สามารถสอบได้ให้ประสบความ
ครับ
อืม
สำเร็จในทางฮวงจุ้ยก็มีวิชาเสริมช่วยให้น้องๆทุกท่านหรือท่านใดที่กำลังจะสอบอะไรนะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบกพหรือสอบอะไรแล้วแต่ของท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เราก็ให้เคล็ดนี้ไว้ หรือท่านใดที่ทราบก็ไปบอกลูกหลานสอบ
อืม
เทอมสองใช่ไหม มกราคมกุมภาพันธ์นี่เทอมสองแล้วของโรงเรียนอ่า
ใช่ ค่ะ
ลูกหลานจะได้แบบได้คะแนนเกรดดีๆบางคนจะได้สอบชิงทุนได้
ครับ
อืม
ผมก็อยากทุกท่านเนี่ยมีโอกาสสอบชิงทุนนะไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยนะไปเสริมความรู้ให้
อืม
ต้อง
กับประเทศชาติเราได้
ค่ะ
ก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งในทางฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์ได้มอบให้พวกเรา
ครับ
อ๋อทำง่ายๆตัวเองทุกคนเอาไปทำเลยอย่างนี้อันนี้ไปหาเอาได้กระจกเนี่ยเนี่ยมี
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยดิฉันก็พกติดตัวอยู่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ฉันขยายความรู้
สบายๆเนี่ยสองนิ้ว
ใช่
ที่ฉันติดไว้ตรง
ใช่
ซ้ายขวาฉันติดไว้ตรงนี้ค่ะ
เอามาติดที่สมอง
เออติดซ้ายขวา
โอเค
อันนี้ล้อเล่นนะ อย่าไปทำจริงนะเอาไปติดที่หนังสือค่ะทุกคนเอาวันนี้ทักทายหน่อยทักทาย เอฟ ซี ภาษาไทยมาทั้งนั้นเลยรอบนี้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยกันหมดแล้วกลัวอ่านภาษาอังกฤษนะพี่ยานเศรษฐ์คุณพัฒน์อ้อวันก่อนมีพี่ชะอ้อน
เออ ครับ
มีพี่ชะแลม
ครับ
วันนี้มีพี่ฉลวยอ่าคุณกิตติคุณกิตติม
เออ
จากประเทศอะไรคะ
า เขาเป็นภาษาไทยแสดงว่าเป็นคนไทยอ่า
อ๋อ
คุณกิติยาพร
อ่า
อืม
อ่าอันนี้มาจากแคนาดานะคะ
อ่า
คุณกาญจนามาจากกาญจนบุรีข้ามฟากมาจากพม่าอย่างนี้เป็นต้นคุณอุทิศคุณสิรินทยา
อืม จาก อืม
ครับ
คุณยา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 มาจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้น่าจะใช่คุณลดา
ครับ
มาจาก
ไทย
จาก
โอเค
คุณปริญญาคุณปิยะอือฮึคุณยศพรคุณยศพร
เคย
อ่าใช่มาจากเกาหลีเกาหลีเกาหลีอันนี้ว่าทั่วโลก
ครับ
อืมอย่าเพิ่งรำคาญตาโตนะ
วันนี้ดีด
ตื่นเช้าแล้วเป็นงี้คุณ
วันนี้ดีด
เวลาคุณคุณตื่นเช้า กินโอเลี้ยง
เออ
แล้วก็เดินไปใส่
เออ
เวลาที่เตรียมพร้อมนะฟิตมาก
บาตร แล้วเดินไปใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพระพระก็ให้พรเรียบร้อยวันนี้
ไม่ใช่ คุณรู้ป่ะอะไรที่วันนี้เป็นยาใจได้ขนาดนี้เพราะบอกแล้วว่าหนังสือภาษาอังกฤษเมื่อวานน่ะที่ได้ขึ้นมาน่ะมันโอ้โหมันเพลิน
ก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าตัวอย่างให้ดู
เดี๋ยวเอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามีตัวอย่างให้ดูรอบหน้ารอบหน้าเออ
อยู่ในรถรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเอามาให้จริงๆเตรียมไว้แล้วว่าจะหยิบเข้ามาด้วยพอดีวันนี้เป็นวันที่ตรวจบ้านใหม่
รอบหน้าเอาไหม
ครับ
อืม
ก็ เอ่อเตรียมงานไม่พร้อมยังยังไม่สะดวกที่จะขนอะไรเข้ามา
ไม่อืม ครับ
อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยบางทีนะ ถ้า ถ้าเราไม่บางทีเรา เรารู้แหละว่าวัดเนี่ยอยู่คู่บ้านเราอะ เยอะแยะมากมายทุกซอกทุกทุกมุมแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่า
ใช่
ประเภทเราใกล้เกลือกินด่างนะคือเยอะไงก็รู้ว่าวัดอ่ะก็รู้เออ
อืม
แต่ไม่ได้เข้าไปถ้าเข้าไปแล้วจะรู้ว่าโหแต่ละวัดเนี่ยมีที่มาที่ไปน่าสนใจมาก
ครับ
นะเป็นศาสนสถานที่คนคนไทยเนี่ยลอง ลองเข้าไปดูผ่านวัดไหนลองแวะ อย่างนี้ละกันแนะนำอ่ะมาจากของคุณแตงวันนี้มีอะไร
อืม ก็เกี่ยวกับหนังสือ
เป็นฮวงจุ้ยในใจ
อ่า
แห่ง
เต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ย
ของท่านอาจารย์หมา
ค่ะ
คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ
เจอ
ย่อมฉลาดกว่าคนที่ไม่รู้หนังสือ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ จะฉลาดกว่าคนที่ไม่รู้หนังสืออันนี้ประชดป่ะ
อ่าถามถามนี้ใช่ไหม
คืออย่างเงี้ยว่ากันมาเลยดีกว่า
ถามเมื่อกี้
ว่า
<laughs> ฮวงจุ้ยในใจไง
เออฮะ
เก็บไว้ในใจ
ค่ะก็คือเป็นคำเปรียบเทียบ
อ่า ใช่
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาว่าอะไร ให้ให้เราคิดนิดนึงนะเวลาว่าไปปุ๊บไม่ว่าตรงๆเออตรงมาปุ๊บเอออะไรอย่างนี้
เออสอนให้คนคิดไง บางทีคิดตั้งนานเป็นปียังไม่รู้เลย
เออ
เออ
คิดไม่ออก
ดูหนังจีนนะแต่ก่อนเลยพวกอาจารย์ให้ไปสี่คำสี่ห้าคำอ่าไปคิดเลย
อืม
จริง
ให้ไปสี่คำอ่าไปคิดเลยเออบางคนแบบ
สิบปีคิดไม่ออก
คือถ้าคิดได้ก็คือบรรลุอ่ะ
ใช่
เป็นปราชญ์ตามตามตามปราชญ์ไปเลยแต่ก่อนทำไมปราชญ์
ใช่ ใช่
ปรมาจารย์เราเขาถึงพูดน้อยลุง เออเคยเคยเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีเขาพูดมาปุ๊บเป็นคำคมทั้งนั้นเลยบาดกันเลือดสาดอะไรเงี้ยเป็นคำคมทั้งนั้นแล้วก็พูดน้อย
ครับ อืม อืม
ทำไม ไม่เหมือนสมัยนี้อธิบายกันยาวเลย
ก็ไม่เข้าใจ
คือที่ท่านพูดน้อยว่าท่านต้องการให้เราฟังมากกว่าพูด
อ่ะ
อืม
อืม
ท่านอยากให้เราฟังและใช้สติไตร่ตรองมากกว่า
ค่ะ
พอเราใช้สติไตร่ตรองมากกว่ามันก็มีโอกาสคิดได้รอบคอบมากขึ้น
ครับ
อืม
อืม แล้วจริงๆแล้ววัฒนธรรมของคนจีนหรือผมว่าทุกชาติเนี่ยนะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์เวลาท่านพูดเนี่ยลูกศิษย์ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อย จะ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะมีข้อโต้แย้งหรืออะไรเฉพาะหน้าตรงๆน้อยมาก
อืม
คือส่วนใหญ่ลูกศิษย์ก็จะเก็บไปคิดอ่ะ
อืม
มันโอกาสที่ไปตอบโต้ครูบาอาจารย์จะไม่มีเลยก็จะฟังแล้วก็ประมวลผลแล้วก็เก็บเหมือนที่ท่านอาจารย์เราเคยบอกไงว่า
ค่ะ
สมัยก่อนที่ท่านไปเรียนฮวงจุ้ยที่ประเทศจีนเนี่ย
อืม
ไม่ต้องจด
อืม
ฟังอย่างเดียวเพราะนั้น
แล้วจำให้ได้โอเค
เราต้องจำไม่ได้เพราะนั้นถ้าเกิดคุณมัวแต่พูดเนี่ยคุณจะไม่ได้จำเพราะฉะนั้นคุณต้องต้องนั่งเพื่อจะ
อืม
รวบรวมความรู้ทั้งหมดใช้
สมาธิ
ค่ะ
สมาธิเพื่อเก็บความรู้ให้ได้มากที่สุด
อ่า อ่า ย้อนกลับมาถึงเคสติดกระจกเมื่อกี้มี เอฟ ซี คนหนึ่งที่เรียนมายาวนานเท่าที่ดิฉันจำได้เขาเรียนมาแล้วสิบห้าปีแต่คำถามของเขาคือตอนที่ติดกระจกต้องมีบทสวดไหมคะในฐานะที่คุณเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์หมาบทสวดที่คุณควรที่จะจำจำให้ขึ้นใจเลยคือโอมมณีปัทเมหุม
โอ้มันนี่ปัทเม หุม
อืม
อย่างนี้ หรืออยากจะสวดน้ำมนต์ตัสสะภควโตอะไรก็แล้วแต่เลยแต่จริงๆแล้วอยากให้รู้ไว้ว่าลูกศิษย์ทุกคนใช้วิชาเต๋าหมวกดำ
ครับ
ครับ
บทสวดที่จะต้องทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะอะไรคุณทำเสร็จก็ต้อง
อ่า
โอม
กำกับโอ้มันนี่ปัทเมหุม
ถูกต้อ
อืม
ง
อ่ามาแล้ว
โอ้โหแม่
เห็นไหม
พลังคุณแรงมากเลยอะ
วันนี้วันนี้แก่งกล้า
<laughs>
วันนี้แบบ
อ่ะเดี๋ยวจะมาปิดท้ายขอถามหน่อย คนขับรถ ที่ขับรถให้เรา เราเรียกเขาว่าอะไรพนักงานที่ขับรถ เคยได้ยินคำว่าโชเฟอร์ป่ะ
อืม
มาจากไหน
โอเค แท็กซี่
เออมาจากไหนก็คือโชเฟอร์ป่ะหรือคนขับรถ
อืม ใช่
คือคนที่อยู่
ที่พวงมาลัยอะครับอ่ารถ
พวงมาลัย แล้วถ้าขับเรือ
ไม่ค่อยมีคนเรียก
เออ
แล้วถ้าขับเครื่องบิน
กัปตัน
ขับเครื่องบินกับกัปตัน
ทำไมต่างกันอ่ะ
อ้าวมันก็ต้องต่างไงเพราะถ้าคุณเรียกเป็นโชเฟอร์แล้วแล้ว
เป็นตำแหน่งใช่ไหมเป็น
เออมันเป็น
เออ
ตำแหน่งของ
ชื่อเรียกเฉพาะหน้าที่
ยวดยานพาหนะ
หน้าที่และลักษณะการทำงาน
โชเฟอร์นี่มันเป็นคำภาษาจีนไหมหรือว่าเป็นคำภาษา
ไม่รู้ต้องถามลุง แต่ที่เคยได้ยินอ่ะเป็นแบบเนี้ยที่ได้บอกว่าแต่ละ
เออ
แต่ละ
พาหนะ
แต่ละอย่างมันก็เรียกชื่อไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่
อ่า
เออ
อ่า
เรียกชื่อไม่เหมือนกัน
า
ครับ
เออกัปตันนี่ดูดูดี
ใช่ใช่
ดูดีดูหรู
ดูหรูมาก
ครับ
พอ
อืม
โชเฟอร์
โชเฟอร์
รู้เลยขับรถ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีคำว่าทำ driver
โช
อ๋อ
ไม่ คุณสังเกตเดี๋ยวว่าเขามีแต่โชเฟอร์ตีนผีไม่มีโชเฟอร์แบบบินหนีอะไร
เออ
นะอยู่ที่พาหนะนั่นเองเพราะฉะนั้นเหมือนกันแหละการทำฮวงจุ้ยอ่ะก็ต้องอยู่ที่ว่าคนเราเราอ่ะทำแล้วเหมาะกับเคสไหน
ครับ อืม
เออ
ถูกกับอะไร
อืม
ดวงชะตาเราไปในทิศทางไหน
ครับ
ตามนั้นแหละจ้า
อ่าทุกคนก็แยกกันไปแต่สิ่งที่พวกคุณต้องเหมือนกันก็คือหนึ่ง สิบสี่กุมภา
วันวาเลนไท
สิบหกกุมภาปีหกเจ็ดทุกท่านก็ต้อง
น์ อ๋อ โอ้ต้องมีต้องมี
แบบไหว้ครู
อ่าต้องไปไหว้ครูกัน
อันนี้ต้องมีค่ะ
ในจุดหมายเดียวกันนะครับก็รีบลงทะเบียนกันนะครับที่
ใช่ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี เอ็น เอ ที หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าห้า
หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าห้า
อ่าเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วก็ไปติดตามดูว่าเสื้อไหว้ครูประจำปีนี้เป็นแบบไหนคุณก็ไปเลือกไซส์เอาติดต่อได้ที่ห้องเคล็ด
ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้ที่สิบสองแล้วนะครับ
นับถอยหลังแล้วนะคะ
จะ ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ทุกวันเสาร์เนี่ยท่านก็ไปเรียนไปเรียนเสร็จคุณก็ไปไปดูเสื้อได้
ค่ะ อืม ค่ะ
จาก
จ้ะก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
มันไม่ชอบหัวใจ สู้มันไม่ได้